ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะยูก็จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำเชื่อมกันนั่นเอง หลายคนบอกว่าน้ำเชื่อมทำง่ายๆ แต่บางคนบอกว่าน้ำเชื่อมทำยังไงหลายครั้งแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ วันนี้นะคะยูก็เลยจะมีวิธีการทำน้ำเชื่อมของเรานะคะ ให้หอมแล้วก็อร่อยมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ค่ะน้ำเชื่อมนะคะที่ใช้ในการปรุงขนมหวานก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยนะคะมีวิธีการทำอย่างที่ถูกต้องนะคะหนึ่งเราต้องมีใบเตยค่ะ ใบเตยนี่คือพระเอกนางเอกในการทำน้ำเชื่อมที่แสนอร่อยเลยนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ อันดับแรกเลยนะคุณต้องล้างนะคะ ล้างใบเตยให้สะอาดที่สุดเลยนะคะ2นะคะนำใบเตยมามัดเป็นก้อนๆมาเป็นแบบปมๆนะคะ จะได้ใส่ในหม้อง่ายๆนะคะ แล้วก็ต้มในน้ำเดือดนะคะ สักพักสักประมาณ 10-15 นาทีนะคะกลิ่นหอมๆก็จะค่อยๆออกมานะคะ3นะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไปเนาะตามใจชอบเลยนะ ชอบหวานมากน้อยมากนะคะ ใครที่เป็นเบาหวานก็ลดน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ อีกสักประมาณ 20 ถึง 25 นาทีนะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ เราก็จะมีน้ำเชื่อมที่อร่อยและก็หอมหวานเป็นของตัวเองนะคะ เอาไปทำขนมหวาน เอาไปใส่เป็นน้ำปั่นผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะเป็นวิธีง่ายๆค่ะ นี่ค่ะเป็นเคล็ดลับดีๆที่ยุนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆที่ยุจะมาบอกมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ